เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทร พิมเสน ผลบวกของพจน์แรกและพจน์ที่ 2 ของอนุกรมเรขาคณิตคือ -3 นะครับ และผลบวกของพจน์ที่ 5 และพจน์ที่ 6 คือ -3 ส่วน 16 จงหาผลบวกของ 8 พจน์แรกของอนุกรมนี้นะครับ ก็คืออย่างนี้นะ โจทย์ให้หา ผลบวกของ 8 พจน์แรกของอนุกรม นะครับ เป็นยังไง ก็สมมติอย่างนี้นะ มีอนุกรมอันหนึ่งนะครับ เราต้องการหา S8 นะครับ S8 เนี่ยเราก็หาได้จากเอา ลำดับตัวที่1นะให้เป็น A1 มาบวกกับ A2 บวก A3 บวก A4 บวก A5 บวก A6 บวก A7 บวก A8 อย่างนี้ครับ นะโดยที่โจทย์บอกว่า ผลบวกของพจน์แรกและพจน์ที่2ตัวนี้บวกกันเนี่ยได้ -3 แล้วก็ผลบวกของ ระหว่างพจน์ที่ 5 และพจน์ที่6เนี่ยมันบวกกันได้ -3 ส่วน10 16อย่างนี้ นะครับ ให้หาซิว่า S8 เนี่ยเป็นเท่าไหร่ คราวนี้ทำไงดีครับเราเริ่มอย่างนี้แล้วกันนะเรารู้ว่ามันเป็นอนุกรม เรขาคณิตใช่ป่ะนั้นเราก็ตั้งต้นจากสูตรนี้ครับ เราก็ตั้งต้นจากสูตร Sn เท่ากับ a1 นะครับ a1 แล้วก็ นะ1ลบ r กำลัง n นะส่วนด้วย1ลบ r ตั้งต้นจากตัวนี้แล้วกัน นะครับ ทีนี้เขาให้หา S8 ทำไงครับให้หา S8 เราก็แทน n เนี่ยเป็น8นะ S8 ของเราก็ได้เป็น a1 นะครับ1ลบ r กำลัง8นะส่วนด้วย1ลบ r นั่นเอง นี่ปัญหาก็คือว่า เราไม่รู้ a1 แล้วก็ไม่รู้ r นะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องหา a1 และ r ออกมานะครับ หา a1 กับ r หาจากอะไรครับจากที่โจทย์บอก ว่าอะไรครับ a1 กับ a3 บวก a1 กับ a2 บวกกัน นะครับ ต้องได้ -3 นะครับ ทีนี้เรารู้ว่าอนุกรมนี้คืออนุกรมเรขาคณิตใช่ไหมเพราะฉะนั้นลำดับ ถ้าเรามองในแง่ของลำดับอนุกรมก็คือลำดับเอามาบวกกันถ้ามองในแง่ลำดับนี้ก็เป็นลำดับเรขาคณิต ถูกไหมนี้การที่มันเป็นลำดับเรขาคณิตเนี่ย นะเราก็จะพบว่าอย่างนี้ครับนะ ลำดับเรขาใช่ไหม เราก็จะได้ว่า a 2เนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นลำดับเรขา ก็จะได้ว่า an เนี่ยเท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1เพราะฉะนั้นนะ a 2ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับก็ได้เป็น a 1นะครับแล้ว r กำลัง2ลบ1ก็เป็น r กำลัง1นั่นเอง งั้น a 2ก็เท่ากับ a 1 2ลบ1ก็ r นะครับ a 1 r r กำลัง1ก็เขียน r นะเราก็เลยได้เป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า a 1บวก a 2เนี่ย a 2ให้เราแทนด้วย a 1 r เท่ากับลบ3นั่นเอง อย่างนี้ครับ และเราก็อาจจะ ติดอันนี้เป็นสมการที่1ไว้ก่อนนะครับเราติดต้องการหา a1 กับ r ใช่ป่ะ นะจากนั้นโจทย์บอกอะไรอีกครับโจทย์บอกว่า a5 บวก a6 นะครับ a5 บวก a6 มันเท่ากับลบ3ส่วน16นะครับทีนี้เรารู้ว่าจากสูตรนะจากสูตร an เท่ากับ a1 r กำลัง n ลบ1เราจะได้ว่า a5 ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ a5 ก็คือ a1 r กำลัง5ลบ1ก็จะได้ a5 เท่ากับ a1 r กำลัง4นั่นเอง อ่ะ a6 ล่ะ นะครับa6 ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับก็ได้เป็น a1 r กำลัง6ลบ1 a6 นะครับก็ได้เป็น a1 r กำลัง5นะครับ นี่เราก็ฉะนั้นเราก็ลองแทนค่าลงไปนะ a5 ก็แทนด้วย a1 r กำลัง4นะครับ a1 r กำลัง4บวกกับ a6 เราก็แทนด้วย a1 r กำลัง5เท่ากับอะไรครับเท่ากับลบ3ส่วน16นะแทน a5 แทน a6 ลงไป นะครับ อ่ะให้อันนี้เป็นสมการ2แล้วกันนะครับ นะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือแก้สมการนั่นเอง แก้สมการ นะครับ เราก็มีสมการ1นะสรุปเรามีสมการ1 จากสมการ 1 เราก็จะได้อย่างนี้ครับ นะแก้สมการจากสมการ1นะเราสมการ1มาจัดรูปนะดึงตัวร่วม a1 นิดนึงครับ ดึงตัวร่วม a1 ออกนะดึงตัวร่วมออกเราก็จะได้เป็น1บวก r ถูกไหมเท่ากับลบ3อย่างนี้ครับ ให้อันนี้เป็นสมการ3แล้วกันทีนี้จากสมการ2เราดึงตัวร่วมเหมือนกันครับดึงตัวร่วม a1 r กำลัง4ออกเราจะได้แบบนี้ a1 r กำลัง4อันนี้ดึงออกไปก็เหลือ1บวกด้วย a1 ดึงออกไปแล้ว r กำลัง4ดึงออกไปก็เหลือ r อันเดียว อย่างนี้ครับนะเท่ากับเท่าไหร่ครับลบ3ส่วน16อันนี้เป็นให้เป็นสมการ4แล้วกันเรากำลังแก้สมการอยู่นะครับ ทีนี้วิธีการแก้สมการนี้เราทำอย่างนี้ครับเอาสมการ4ตั้ง แล้วก็หารด้วยสมการ3 4ตั้งหารด้วยสมการ3นะฝั่งซ้ายหารฝั่งซ้ายครับ4นะก็ a1 r กำลัง4 1บวก r หารด้วย a1 แล้วก็1บวก r นะฝั่งซ้ายหารฝั่งซ้าย4หาร3นะ แล้วก็4ก็ลบ3ส่วน16หารด้วยลบ3นั่นเอง นะครับ อ่ะทีนี้ยังไงต่อครับ ก็จะได้ a1 a1 ตัดได้1บวก r 1บวก r วงเล็บนี้ตัดได้ นะครับฝั่งขวานี้ลบลบตัดได้ นะครับ นะสุดท้ายเราก็จะได้เหลือเป็น r กำลัง4ฝั่งซ้ายมือนะครับเศษส่วนมันซ้อนกันลบตัดไปแล้วฝั่งขวามือลบตัดไปแล้วนะเศษส่วนซ้อนกันก็กลายเป็น3ส่วน16แล้วก็มีหาร3อีกครั้งหนึ่งเราก็เอา3มาเขียนตรงนี้นะครับ นะ เศษส่วนซ้อนก็จริงเอา3เนี่ยมันก็ คือ3ส่วน1ใช่ป่ะเวลาส่วนเศษส่วนซ้อนก็คือหารเศษส่วนอ่ะเราก็สลับตัวส่วนเนี่ยเป็น1ส่วน3แล้วไปคูณกันมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ลองไปนั่งทำดูนะทบทวนเรื่องพวกเศษส่วนนิดนึง นี้3กับ3ตัดได้ก็จะได้ r กำลัง4นะเท่ากับอะไรครับก็เท่ากับเป็น1ส่วน16นั่นเอง นะครับ ทีนี้ r กำลัง4ได้1ส่วน16ก็หมายความว่านะr กำลัง4เท่ากับ1ส่วน16นะเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า r เนี่ยมันจะได้2คำตอบคือ1ส่วน2หรือ นะครับหรือ r อาจจะเป็นลบ1ส่วน2ก็ได้นะได้2คำตอบเพราะว่า1ส่วน2กำลัง4ได้10 1ส่วน16ลบ1ส่วน2กำลัง4ก็ได้เป็น1ส่วน16เหมือนกันนะครับ พอติดลบไปยกกำลัง4มันก็ได้บวกอยู่ดีถูกไหม อ่ะทีนี้ก็หมายความว่าไงครับเราก็แทน r ลงไป ในสมการ3ก็ได้แล้วหา a1 นะครับ แทน r เท่ากับ1ส่วน2ลงใน3แล้วก็หา a1 นะครับ ก็จะได้ว่า a1 1 บวกด้วย r ก็คือ1ส่วน2เท่ากับลบ3นะครับบวกเศษส่วนครับ1บวก1ส่วน2ก็กลายเป็นเอา2คูณบนคูณล่างทำส่วนเท่ากันก็เป็น2ส่วน2 2 2บวก1ก็กลายเป็น3ส่วน2นะครับอันนี้ก็เป็นลบ3นะ หา a1 ครับก็ย้าย2ไปคูณย้าย3ไปหารเป็นลบ3คูณ2หาร3 3 3ตัดได้ a1 เท่ากับลบ2นั่นเอง นะครับสรุป เราได้ ชุดแรกนะครับชุดที่1นะถ้า r เท่ากับ1ส่วน2เราจะพบว่า a1 จะเท่ากับลบ2นะอันนี้การหา r กับ a1 ชุดแรกนะ r กับ a1 ชุดที่2เป็นแบบนี้ครับเราก็แทน r เท่ากับลบ1ส่วน2ลงในสมการ3เหมือนเดิมเราก็จะได้ a1 แล้วก็1ลบ1ส่วน2เท่ากับลบ3 a1 1ลบ1ส่วน2ทำส่วนให้เท่ากันก็2ส่วน2 2ส่วน2ลบ1ส่วน2ก็เป็น1ส่วน2เท่ากับลบ3 a1 ก็เท่ากับลบ3คูณ2 a1 ก็เท่ากับลบ6นั่นเอง นะครับ เอาละทีนี้เราถึงไหนแล้วเนี่ยฮะเราแวะเมื่อกี้เนี่ยเราแวะหาอะไรหา a1 กับ r แล้วได้ a1 ออก r สรุปอย่างนี้ครับได้ออกมา2ชุดถ้า a1 เป็น1ส่วน2จะได้ถ้า r เป็น1ส่วน2จะได้ a1 เป็นลบ2ถ้า r เป็น อะไร r เป็นลบ1ส่วน2จะได้ a1 เป็น6นะครับ สรุปถ้า r เป็นลบ1ส่วน2นะจะได้ a1 เท่ากับลบ6ทีนี้เราก็ลองแทนค่า r และ a1 ลงใน S8 ที่เราต้องการหาเมื่อกี้ นะครับ ทีนี้สิ่งเราต้องทำก็คือแทน ค่า r และ a1 หา อะไรครับหา S8 นะครับที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับทีนี้มันมี2ชุดไง นะจาก S8 เนี่ย นะชุดฝั่งเนี้ยนะครับ S8 คืออะไรครับ S8 เนี่ยคือ นะ กี่ A 1 R ลบ1ลบ R กำลัง8อันนี้1ลบ R นี่ชุดฝั่งนี้เนี่ยเราจะแทนค่า ให้ r เป็น1ส่วน2แล้วก็ a 1เท่ากับลบ2แล้วกันที่มันมีอีกชุดหนึ่งนะ S8 ได้อีกแบบหนึ่งก็คือ a 1 1ลบ r กำลัง n ฝั่งนี้เนี่ยเราแทน r เท่ากับลบ1ส่วน2ส่วน a 1เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับลบ6มันมีคำตอบอยู่2ชุดนะดูดีๆนะครับเอาละทีนี้เราก็ค่อยๆบรรจงคิดเลขออกมาเอาฝั่งซ้ายก่อนนะครับชุดฝั่งซ้ายก่อน นะครับ เราก็จะได้เป็นยังไง นะ ก็ r ก็แทนด้วย1ส่วน2ก็จะได้ s8 เท่ากับ a 1ก็แทนด้วยลบ2นะ1ลบด้วย1ส่วน2กำลัง8 1ลบด้วย1ส่วน2เอาละทีนี้เราก็จัดการคิดเลขครับ S8 ของเราก็เป็นลบ2 1ลบด้วย1กำลัง8ก็ได้1 2กำลัง8ได้เท่าไหร่ครับ2กำลัง6 6 4นะ2กำลัง8ก็ได้เป็น2กำลัง16นะครับ3 2 6 4 1 2 8 1 2 8ก็เป็น2 5 6นะครับเป็น2 5 6โอเคนะ ได้เป็นอย่างนี้ครับ ส่วนตัวส่วนด้านล่างนะครับ2กำลัง8ได้2 5 6ตัวส่วนด้านล่าง1ลบ1ส่วน2ก็ทำส่วนให้เท่ากัน2ส่วน2ลบ1ส่วน2ก็กลายเป็น1ส่วน2นั่นเอง นะครับ เอาละสุดท้ายเราก็คิดเลขออกมานะเราก็จะได้ S8 ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับมาเป็น เป็นลบ255นะครับ เดี๋ยวคิดเลขให้แล้วกัน นะครับอันนี้ก็1ลบด้วย156ก็ทำส่วนให้เท่ากันก็เอา256คูณบนคูณล่างนะครับ256คูณบนคูณล่างก็ได้256ส่วน256ลบ1ส่วน256คูณ255ส่วน256นั่นเอง อย่างนี้ครับ เห็นนะ หารด้วย1ส่วน2เศษส่วนซ้อนกันเราก็เอาสลับเศษขึ้นมาเป็นส่วนอย่างนี้ครับก็จะได้ S8 เท่ากับ เอา2ขึ้นมาคูณนะครับแล้วก็คูณกับลบ2แล้วก็คูณกับ255ส่วน256นะครับ256กับ2ตัดกันได้ก็เป็น1เท่าไหร่ครับ1 2 1 2 2 2 4นะครับ2 8 16นะครับ128นะครับอ่ะ128กับ2ตัวเนี้ยตัดได้อีกทีหนึ่งก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับก็ได้เป็น64นะแล้วมีลบด้านหน้าด้วยนะสุดท้ายเราก็จะได้ S8 อย่างนี้ครับเป็นลบ 256ส่วน255ส่วน64นั่นเอง นะครับ เอาละอันนี้คำตอบในชุดของฝั่งซ้ายนะคำตอบชุดแรก นะครับได้ S8 เท่ากับลบ255ส่วน64นะครับเอาละมาดูส่วนของคำตอบชุดฝั่งขวามือบ้างเราก็แทน S8 ของเราก็ A1 ก็แทนด้วยลบ6นะครับ แล้วก็1ลบ นี่เดี๋ยวสูตร1ลบ r ด้วย1ลบ r กำลัง n r ก็คือลบ1ส่วน2กำลัง อะไรครับกำลัง8นะ n เป็น8อย่างนี้ อันนี้ก็เป็น1ลบด้วย r ก็ลบ1ส่วน2คิดเลขครับ ลบ1ส่วน2กำลัง8กำลังคู่เป็นเกิดอะไรขึ้นครับติดลบก็หายไป นะครับงั้นลบ1กำลัง8ก็ได้เป็น1อยู่ดี ลบ2กำลัง8ก็ได้เป็นติดลบก็หายไปนะ2กำลัง8ก็เหลือ256โอก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ นี้1ลบ1ส่วน2ลบลบเป็นบวกก็กลายเป็นบวก1 1บวก1ส่วน2ใช่ป่ะก็ทำส่วนให้เท่ากัน2ส่วน2นะครับบวกเศษส่วนนะก็กลายเป็น3ส่วน2นั่นเอง นะครับ เอาละทีนี้ก็จัดการลบเศษส่วนอันนี้ก็เป็นลบ6 1ลบ1ส่วน156ได้เป็นอะไรครับก็เมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้นั่นแหละทำส่วนให้เท่ากันก็จะได้เป็น256ส่วน256ลบ1ก็เป็น255ส่วน256แล้วก็หารด้วย3ส่วน2นะครับ เอาละจากนั้นเราก็จัดการ นะ คิดเลขออกมาครับอันนี้สลับ นะเศษส่วนซ้อนก็สลับเศษเป็นส่วนกลายเป็น2ส่วน3คูณกับลบ6คูณกับ255ส่วน256 3 6ตัดได้เหลือ2นะ2มาตัดกับ256นะครับ ก็ได้เป็น1 6 1 2 8นะครับ นะ128แล้ว128เนี่ยมาตัดกับ2อีกทีหนึ่ง ก็ได้เป็น64นะครับ แล้วมีลบอยู่สุดท้ายเราก็ได้ S8 เป็นลบ255ส่วน64อ้อเหมือนกันเลยทั้งสองฝั่งได้คำตอบเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายสรุปกลายเป็นว่า S8 ของเรานะไม่ว่า จะพิจารณา ด้วย A1 หรือ R ในชุดไหนเราก็จะได้คำตอบ S8 เท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้ว่าข้อนี้ครับ ตอบ ผลบวก8พจน์แรกนะครับก็ได้เท่ากับลบ255ส่วน64นั่นเอง นะครับโอเคนะ